วันนี้เรามาลง YouTube กันนะครับ ปลาเข้าที่ บ้านบ้านนนจานครับปลาสร้อย เริ่มเข้ากันแล้วนะครับตืด อ่านี่น้องบอมนะครับ น้องบอม น้องบอมสี่คัน แล้วก็พี่ พี่ลงอะไรนะ พี่ลง
เหลว
ลงหลิวเนาะหนึ่งคน แล้วก็ของผมนี่แปดคันนะครับ เอ้ยเก้าเก้าเก้า
เก้า
ของลุงหนูนี่เท่าไหร่ครับของลุงหนู
เจ็ด
เจ็ดคัน
เจ็ด
ปลาก็เริ่มเข้าแล้วครับ
สามสิบกว่าคันเนี่ย
ของลุงสมนี่เท่าไหร่
สิบสอง สอง
สิบสองคันครับ
เต็ม เหลือ
วันนี้มากันเต็มอัตราศึก
เออเออ
ใครที่ยังไม่มาก็รีบมานะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีที่ลง โอเคครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ